สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้น่าจะเป็นนักลงทุนมือใหม่กันนะครับ หรือว่าใครที่สนใจกับการลงทุนในหุ้นไทย คลิปนี้ผมก็จะมาบอกวิธี หก ขั้นตอนสำหรับมือใหม่ที่อยากลงทุนในหุ้น ว่าต้องทำอะไรศึกษาอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนว่าวิธีนี้เป็นเพียงวิธีการแล้วก็ขั้นตอนง่ายๆ เอาแบบที่นักลงทุนมือใหม่เข้าใจ เพราะเชื่อว่าถ้าจะให้มือใหม่เรียนรู้แบบ advance ไปเลยเนี่ยคงมึนแล้วก็ไม่อยากลงทุนในหุ้นเพราะว่าโอ้ปวดหัว อะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดไม่ได้นะทุกคน อันนี้เราต้องดูแล้วก็เข้าใจสามารถซื้อขายเป็นแน่นอนถ้าดูคลิปนี้หรือเปล่า ก่อนที่จะไปดูนะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มดูกันได้เลย ขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับหุ้น ว่าหุ้นคืออะไร หุ้นมีกี่ประเภท ประเภทของหุ้นมีแบบไหนบ้าง อย่างเช่น หุ้นโตช้า หุ้นแข็งแกร่ง หุ้นเติบโต หุ้นวัฏจักร หุ้น turnaround หุ้นสินทรัพย์มาก ผลตอบแทนของการลงทุนในหุ้นมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น ส่วนต่างของราคานะครับ ซื้อถูกขายแพง เอ๊ะ หรือว่านักลงทุนปัจจุบันซื้อแพงขายถูกกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปันผลจากกำไรของหุ้น ถ้าหุ้นของเราที่ลงทุนมีกำไรที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีการจ่ายปันผลที่เยอะขึ้นเรื่อยๆ ตามกำไรของหุ้น แล้วก็ศึกษาความเสี่ยงในการลงทุนของหุ้น เพราะว่าการลงทุนในหุ้นอาจจะทำให้เราเสียเงินต้นในการลงทุนทั้งหมดเลยก็ได้ ขั้นตอนที่สองนะครับ หาเป้าหมายในการลงทุนของตัวเราเองให้เจอ ว่าเราลงทุนเพราะอะไร อย่างเช่น ลงทุนเพื่อการเกษียณ ลงทุนเพื่อความมั่นคงทางด้านการเงิน และอีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนกำลังทำอยู่ ลงทุนเพื่อสร้าง passive income ต้องเข้าใจตัวเราเองก่อนตัดสินใจในการลงทุนว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เรามีเวลาทุ่มเทในการลงทุนครั้งนี้มากน้อยขนาดไหน พร้อมรับความเสี่ยงจากการขาดทุนได้มากน้อยขนาดไหน และสุดท้ายเงินที่ใช้ลงทุนเนี่ยต้องเป็นเงินส่วนที่เหลือหรือว่าเก็บมาเฉพาะการลงทุนเท่านั้น รวมถึงการเรียนรู้ mindset ที่ถูกต้องในการลงทุน การควบคุมอารมณ์และจิตใจของตัวเราเองเนี่ยก็สำคัญมากในการลงทุน ต้องถามตัวเองว่าเราสามารถยอมรับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหน หลายคนบอกว่าผมสามารถยอมรับความเสี่ยงความผันผวนสามารถขาดทุนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอหุ้นร่วงไปติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เครียดละ อันนี้ก็ไม่ใช่ทางที่ดีนะครับ ต้องลงทุนอย่างมีความสุข เข้าใจความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้และเป้าหมายในการลงทุนของตัวเราเอง และต้องรู้ว่าเราเป็นนักลงทุนแบบไหน สายเทรดเก็งกำไรระยะสั้น หรือสายถือลงทุนยาวๆ สิบถึงยี่สิบ ปี สำหรับใครที่ถือยาวต้องเป็นเงินเย็นเท่านั้นนะครับ หรือจะเป็นทั้งสองฝั่งก็ได้ ผมเองก็อยากเป็นสายเทรดสายเก็งกำไรไปด้วยอาจจะแยกพอร์ตกันอะไรประมาณนี้ และสุดท้ายอย่าลืมประเมินความเสี่ยงตัวเองก่อนการลงทุนในหุ้น ขั้นตอนถัดมาคือขั้นตอนที่สาม ศึกษาตัวธุรกิจหุ้นที่เรากำลังจะซื้อหรือว่าสนใจว่าเขาทำธุรกิจอะไร โครงสร้างผู้ถือหุ้นใครเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ โครงสร้างรายได้ใครคือผู้บริหาร รวมถึงผลการดำเนินงานที่ผ่านมาย้อนหลัง สามถึงห้า ปี หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ จุดแข็งของหุ้น ความเสี่ยงของหุ้น เป้าหมายและอนาคตของธุรกิจ แนวโน้มอนาคตจะยังเติบโตได้ไหม รวมไปถึงตัวเลขอัตราส่วนทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี อัตรากำไรสุทธิ พี อี พี บี วี อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนของธุรกิจนั้นๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอ เพื่ออะไร เพื่อให้เราเข้าใจธุรกิจและซื้อหุ้นได้ในราคาที่เหมาะสม ผมจะยกตัวอย่างสักหุ้นหนึ่งละกันคือหุ้น บี อี เอ็ม บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หุ้นนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจก่อสร้างบริหารทางพิเศษหรือว่าทางด่วนนั่นเอง แล้วก็ธุรกิจที่สองคือธุรกิจเกี่ยวกับระบบราง ก็คือรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ธุรกิจที่สามคือธุรกิจพัฒนาเชิงพาณิชย์ก็คือ community ในใต้ดินนะครับ ที่มีทั้งร้านค้าต่างๆ แล้วก็รวมถึงป้ายโฆษณาในสถานี เอ็ม อาร์ ที โครงสร้างผู้ถือหุ้นของบริษัทนี้ผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งคือบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน ล่าสุดถืออยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโครงสร้างรายได้เนี่ยอันนี้ยึดของปี หกสาม นะครับ มีรายได้จากธุรกิจทางพิเศษอยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ รายได้จากธุรกิจระบบรางคิดเป็นสัดส่วน สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้จากธุรกิจพัฒนาเชิงพาณิชย์ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รายได้อื่นๆคิดเป็น ห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ผลประกอบการย้อนหลัง ห้า ปีที่ผ่านมาเราก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้ในเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์นะครับ เพียงพิมพ์ชื่อหุ้นเข้าไปแล้วก็เลือกหัวข้อในงบการเงิน จุดแข็งของหุ้น บี เอ็ม นะครับ คือเกือบจะเป็นธุรกิจผู้ผูกขาดในธุรกิจเลย เป็นหุ้น defensive stock นะครับ หรือว่าหุ้นปลอดภัย มีรายได้ต่อเนื่องนะครับ จากธุรกิจเช่าพื้นที่เชิงพาณิชย์ และธุรกิจสาธารณูปโภค คู่แข่งน้อยนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานของคนกรุงเทพ เพราะว่าส่วนใหญ่เร่งรีบ หลีกเลี่ยงปัญหารถติดแล้วก็ บี เอ็ม ยังมีอำนาจในการควบคุมค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าโดยสารนะครับ ว่าจะขึ้นหรือจะลง แล้วก็ความแข็งแกร่งของธุรกิจคือมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่เป็นบริษัทรับเหมาขนาดใหญ่ของประเทศ ส่วนความเสี่ยงของหุ้นนะครับ ก็คืออายุสัมปทาน ความเสี่ยงก็คือเมื่อหมดอายุสัมปทาน ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะได้ต่อสัมปทานหรือไม่ได้ต่อ เพราะถ้าไม่ได้ต่อนะครับ รายได้และกำไรจะหายไปทันทีความเสี่ยงที่สองนะครับ จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับ บริษัทเองได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ work from home นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่วิ่งบนถนน แล้วก็ปริมาณประชาชนที่ใช้ บี อี เอ็ม นะครับ รถไฟฟ้าอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างน้อย ทำให้รายได้ตรงเนี้ยลดลงไปอย่างหนัก ก็เป็นความเสี่ยงของหุ้นตัวนี้นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะเกิดวิกฤตหรือว่าโรคร้ายอะไรขึ้นในอนาคต แล้วส่งผลต่อตัวธุรกิจนี้บ้างข้อมูลที่ผมพูดมานะครับ สามารถหาได้จากรายงานประจำปี ห้าสิบหกขีดหนึ่ง รายงานประจำปี ห้าสิบหกขีดหนึ่ง คืออะไรนะครับ เป็นแหล่งข้อมูลสำคัญในการลงทุน ซึ่งจะช่วยให้นักลงทุนเข้าใจภาพรวมของกิจการในแง่มุมต่างๆ มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการดำเนินธุรกิจ รวมไปถึงจุดแข็งความเสี่ยงของกิจการ รายงานประจำปี ห้าสิบหกขีดหนึ่ง จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนก็คือ การประกอบธุรกิจ ส่วนที่สอง การจัดการและกำกับดูแลกิจการส่วนที่สาม คือเรื่องของงบการเงินและผลการดำเนินงานที่ผ่านมา วิธีการขั้นตอนในการหารายงานประจำปีแบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง อย่างแรกกดเข้าไปที่ Google นะครับ พอกดเข้ามาเสร็จให้พิมพ์คำว่า เซ็ต หลังจากนั้นเราก็เข้าไปในตัวของเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ เข้ามาเสร็จนะครับ ให้กดตรงด้านบนที่เขียนว่าค้นหาหลักทรัพย์ข่าวเนื้อหา หลังจากนั้นก็พิมพ์ชื่อหุ้นตัวที่เราต้องการที่จะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นบริษัทหุ้นที่ชื่อว่า พี อาร์ ไอ ละกัน เป็นบริษัท Primo Service Solution จำกัดมหาชนนะครับ เข้ามามันก็จะพบกับราคา ราคาย้อนหลังงบการเงินก็สามารถดูได้นะครับ ข่าวสิทธิประโยชน์ ข้อมูลผู้ถือหุ้น ให้กดมาที่ข้อมูลหลักทรัพย์นั่นเองนะครับ พอกดเข้ามาเสร็จนะครับ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท แล้วก็นโยบายการจ่ายปันผล นี่แบบรายงานประจำปี ห้าสิบหกขีดหนึ่ง จะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็จะอัปเดตไว้ล่าสุดตามที่มีก็จะมีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คงเดี๋ยวมาอัปโหลดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาอัปโหลดตอนไหน ก็อิงจากวันที่แบบของปีก่อนๆเอาก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะกดดาวน์โหลดไปได้เลย พอกดมาเสร็จนะครับ ให้เรากดเปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา หลังจากนั้นกดไปที่ One Report นะครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับ มันก็จะทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเก้า หน้าทุกคนให้ทุกคนอ่านแบบจุกๆกันเลย เราก็จะมาดูที่สารบัญนะครับ นี่มันก็จะมีข้อมูลที่ผมพูดถึงไปเกี่ยวกับหุ้นตัวเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีโครงสร้างรายได้ นโยบายต่างๆของบริษัท ลักษณะการประกอบธุรกิจ โครงสร้างผู้ถือหุ้น นโยบายการจ่ายปันผล การบริหารความเสี่ยง การขับเคลื่อนธุรกิจนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลคำอธิบายของฝ่ายจัดการ แล้วก็ข้อมูลทั่วไปอื่นๆ ก็จะมีในส่วนที่สองนะครับ ก็คือนโยบายการกำกับดูแลธุรกิจต่างๆ ส่วนที่สามก็จะเป็นส่วนของงบการเงิน ก็สามารถที่จะเลือกอ่านได้ตามสิ่งที่เราอยากรู้ จริงๆ ถ้าอ่านได้ทั้งหมดก็จะดีมาก เราจะรู้สากกระเบือยันเรือรบของบริษัทเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนที่สี่ คือขั้นตอนการเปิดพอร์ตหุ้น การเปิดบัญชีหุ้นปัจจุบันจะมีอยู่ สาม ประเภท ก็จะมีบัญชี Cash Account Cash Balance แล้วก็ Credit Balance นะครับ สำหรับนักลงทุนมือใหม่แนะนำให้เปิดเป็นบัญชี Cash Balance และเลือกโบรกเกอร์ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมการซื้อขายขั้นต่ำต่อวัน เพราะจะเหมาะกับนักลงทุนมือใหม่ที่มีเงินจำนวนไม่มาก อยากจะทยอยเริ่มลงทุน การเปิดพอร์ตเดี๋ยวนี้สามารถเปิดพอร์ตได้ง่ายมากผ่านเว็บไซต์ของหลักทรัพย์นั้นๆ แอปธนาคาร เดี๋ยวนี้ยืนยันตัวตนผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น และอีกหลากหลายช่องทาง แล้วแต่เราสะดวก ใช้แค่บัตรประชาชนและสมุดบัญชีเพื่อเอาไว้เติมเงินและรับเงินปันผล สำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามีโบรกเกอร์ไหนอยู่บ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ ขั้นตอนแรกเข้าไป Google เหมือนเดิม หลังจากนั้นก็พิมพ์คำว่าเปิดบัญชีหุ้นด่วน ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องพิมพ์คำนี้ แต่ว่าหน้าเว็บมันเขียนไว้ หลังจากนั้นก็เลื่อนไปที่ เปิดบัญชีหุ้นด่วนนะครับ เป็นเว็บ Set Invest Now นะครับ คลิกเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาเสร็จนะครับ ก็จะมีบอกว่าเปิดบัญชีหุ้นด่วนสมัครง่ายผ่านมือถือนะครับ ถ้าใครมีแอปกรุงไทยก็สามารถที่จะสมัครของกรุงไทยผ่านแอปพลิเคชันได้นะ สะดวกรวดเร็วไม่ต้องเดินทาง แล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ ก็จะมีโบรกของกรุงไทย มีฟินันเซีย เมย์แบงก์ สบายโต เคพัท กรุงศรีนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมาย ถ้าผมเคยลงทุนก็จะมีของบัวหลวงแล้วก็ InnovestX ที่เป็นของ เอส ซี บี นะครับ ก็ทั้งสองอันก็ถือว่าไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำในการซื้อขาย แต่ว่าถ้าเป็นของบัวหลวงเนี่ยต้องเติมขั้นต่ำ สามพัน บาท แต่ของ InnovestX เนี่ยเหมือนจะไม่มีขั้นต่ำในการเติมนะครับ หรือใครที่สนใจอันไหนก็สามารถที่จะไปดูของโบรกอื่นๆได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนสะดวกเลย ขั้นตอนต่อมาคือขั้นตอนที่ห้า วิธีการซื้อขายหุ้นตัวแรก ตอนแรกผมตั้งใจจะทำคลิปการซื้อขายหุ้นตัวแรกเอง แต่เผอิญผมว่างแค่เสาร์อาทิตย์แล้วตลาดมันปิด แต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมต้องทำงานแล้วเวลามันเปิดตลาดก็คือจันทร์ถึงศุกร์เนาะ กลายเป็นว่าเราเองไม่สะดวกในการที่จะอัดคลิปวิดีโอวิธีการซื้อขาย ก็เลยจะทำการแปะลิงก์ของวิธีการซื้อขายของช่องหนึ่งที่เขาทำไว้ ซึ่งดีมากๆแล้วก็สอนละเอียดมากๆนะครับ ก็ตามไปดูกันได้นะครับในช่องนี้ต้องบอกว่าตอนที่ผมเริ่มลงทุนใหม่ๆ ผมก็ใช้ช่องเขาหลายๆคลิปในการที่จะเริ่มศึกษาหาข้อมูลความรู้ในการลงทุนต้องบอกว่าเขาสอนละเอียดแล้วก็สอนให้เข้าใจมากๆ หลังจากที่เราซื้อหุ้นเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่หก ติดตามข่าวสารของหุ้น และทบทวนแผนการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ติดตามข่าวสารของหุ้นก็จะมีในส่วนของงบการเงิน รายไตรมาส รายปี และข่าวสารต่างๆของบริษัท ที่สำคัญรวมถึงวันประกาศจ่ายปันผลวันขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่หลายๆคนเฝ้ารอคอย วิธีการเข้าไปดูข้อมูลอัปเดตข่าวสารต่างๆของหุ้นตัวที่เราถือ ขั้นตอนแรกก็คือเข้าไปใน Google นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์คำว่า เซ็ต หรือว่าจะพิมพ์ชื่อหุ้นที่เราถือก็ได้ ก็เข้ามาในเว็บไซต์ของตัวตลาดหลักทรัพย์นะครับ หลังจากนั้นไปช่องค้นหาหลักทรัพย์ข่าวเนื้อหา เราก็พิมพ์ชื่อหุ้นของเรานะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นหุ้นของ ที ยู แล้วกันนะครับ พอเข้ามานะเสร็จนะครับ ก็อันนี้เป็นหุ้น ที ยู เนาะ บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน มันก็จะมีในเรื่องของราคา price performance หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน เราก็สามารถกดดูได้นะครับ เทียบกับตัวของกลุ่มอุตสาหกรรมเอง แล้วก็ดัชนีเซตเองว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ราคาย้อนหลังงบการเงินนะครับ เราก็สามารถติดตามตรงนี้ได้ ถ้ามีงบการเงินรายไตรมาสนะครับ มันก็จะเพิ่มมาอีกช่องหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นงบการเงิน ห้า ปีย้อนหลัง ก็จะมีส่วนของส่วนผู้ถือหุ้น หนี้สินรวม รายได้ ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง กำไรสุทธิ กำไรต่อหุ้น รวมถึงอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี แล้วก็อัตรากำไรสุทธิ สาม อย่างนี้นะครับ ยิ่งมากยิ่งดี แล้วก็ราคาล่าสุดนะครับ ก็จะมีวันที่บอกระบุไว้ว่าเป็นราคาของณวันที่เท่าไหร่ พี อี นะครับ ก็เป็นยิ่งถูกยิ่งดีนะครับ แล้วก็ต้องเทียบกับอุตสาหกรรมของคู่แข่งที่คล้ายๆกันด้วย แล้วก็ต้องดูแนวโน้มด้วยว่า ธุรกิจเนี่ยจะมีผลประกอบการหรือว่าแนวโน้มในอนาคตเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าบางที พี อี ถูกๆเองก็ไม่ได้การันตีว่าหุ้นตัวนั้นเป็นหุ้นดีหรือว่าคืนทุนได้เร็วนะครับ ต่อมาก็ดูที่ พี บี วี นะครับ แล้วก็มูลค่าหุ้นทางบัญชีต่อหุ้น แล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็นอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะคลิกเข้ามาดูได้ในนี้ แล้วก็อัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับ ก็จะมีในส่วนนี้เขาก็จะบอกว่าที่ผ่านมาบริษัทมีการ ข่าวเรื่องอะไรบ้าง อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยก็จะมีข่าวรายงานการซื้อหุ้นคืน แล้วก็รวมถึงการเผยแพร่หนังสือต่างๆ ใครลาออก ใครเข้าใหม่ของกรรมการนะครับ ก็จะมีหมดเลยเนี่ย คำอธิบายงบต่างๆ ที่ผ่านมาย้อนหลัง ห้า ปีก็จะมีหมดเลยนะครับ สามารถที่จะเข้ามาหาข้อมูลในส่วนนี้ได้ แล้วก็ในส่วนต่อมาก็คือสิทธิประโยชน์นะครับ ก็จะมี เอ็กซ์ ดี กับ เอ็กซ์ เอ็ม แล้วก็ เอ็กซ์ บี นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกดูได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นตอนนี้เขาก็จะมีอัปเดตในส่วนของผู้ถือหุ้นที่มีในสัดส่วนของ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเยอะแยะมากมายนะครับ ที่จะเข้าไปดูได้ จริงๆผมเองก็อยากจะมีรายชื่ออยู่ในนี้บ้างนะ ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะมีได้หรือเปล่า แล้วก็ข้อมูลสุดท้ายก็คือข้อมูลหลักทรัพย์นะครับ ก็เข้าไปดูได้ว่าคณะกรรมการ Opportunity Day นะครับ ที่เขาจะรายงานงบไตรมาสอธิบายให้เราฟัง แล้วก็รวมถึงธุรกิจต่างๆ รายงานประจำปีเขาก็จะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ เป็นปีต่อปีเนี่ยก็จะมีข้อมูลบอกเราหมดเลยในนี้ แล้วก็ถ้าใครอยากดูข้อมูลแบบละเอียดนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้เว็บ Settrade นะครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับ มันก็จะเหมือนกับตัวเมื่อกี้แหละ แต่ก็จะมีความแตกต่างอยู่นิดนึง ก็จะมี ความเห็นของนักวิเคราะห์ให้เราได้ดูนะครับ มีบทวิเคราะห์ต่างๆ เราสามารถคลิกไปดูได้เลย พอคลิกเข้ามาเสร็จนะครับ เราก็เลื่อนนี่ว่าแต่ละโบรกมีให้ความเห็นยังไง มีทั้งหมด สิบแปด โบรกนะครับ กำไรต่อหุ้น กำไรสุทธิ พี อี พี วี ที่แต่ละโบรกคาดการณ์ แล้วก็ประมาณการไว้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของรายละเอียดในการวิเคราะห์แต่ละโบรกต่างๆ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เราอ่านนะครับ คลิกเข้าไปได้เลย ก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ ก็เลือกอ่านได้เลย อันนี้ก็จะเป็น ของอ่าหลักทรัพย์หยวนต้านะครับ ที่เขามีการเขียนบทวิเคราะห์เกี่ยวกับหุ้นของ ที ยู ไว้ แล้วก็สามารถที่จะอ่านเป็น จริงๆก็เชื่อถือได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็อ่านเพื่อที่จะได้เอามาเปรียบเทียบกับบล็อกอื่นๆที่เขาให้ความเห็นไว้ได้นะครับ นอกเหนือจากส่วนเมื่อกี้แล้วนะครับ เราจะต้องมีการอัปเดตข่าวสารอาจจะติดตามจากช่องทาง YouTube ในการอัปเดตอัปเดตของแต่ละบริษัท หรือว่าข้อมูลข่าวสารต่างๆ เพื่อที่จะได้อัปเดตให้ทันว่าตอนนี้โลกการลงทุนสภาวะเศรษฐกิจเป็นยังไงกันบ้าง รวมถึงต้องพัฒนาตัวเองศึกษาข้อมูลอัปเดตความรู้การลงทุนใหม่ๆอยู่เสมอ และหุ้นที่พูดถึงในคลิปเป็นเพียงการยกตัวอย่างให้เห็นภาพไม่ได้มีเจตนาชี้ชวนให้ซื้อหรือว่าลงทุนนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปสอนวิธีการลงทุนในหุ้นสำหรับมือใหม่ ใครที่มีข้อคำถามสงสัยหรือว่าอยากจะแนะนำให้ข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลย คอมเมนต์ของคุณอาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ดูคลิปนี้และผมแน่นอน แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย